สวัสดีครับกลับมาต่อกับรายการ RunBoys นะ part สามครับ
กับรายการพีล็อกเกอร์ทีวีครับ
โอ้นั่นมันคนละรายการนะครับ นะวันนี้
พีล็อกเกอร์ทีวีครับ
ตามคำสัญญาคุณโจเขาบอกว่าตอบตกลงที่เราจะมา
เฮ้ยเฮ้ยตอบตอนไหน
อ่าคุณยังไม่ตอบครับเดี๋ยวผมขอตอบตกลงเองครับไปครับไปไป ตอนนี้คุณโจออกมาแล้ว
ว่าจะลงไป
ยังไม่มีทีม security นะ ในการป้องกันของเรานะ ที่เราจะคันเผื่อมันต้นหมามุ้ยนะครับ
ไม่มีหรอกมองในสายโจ
เราขอถามคุณโจหน่อยครับ
แต่ไม่รู้ว่าการ์ดอยู่ลืมอยู่ที่โรงเรียนอ่ะแต่เขาปิดเทอมแล้วเลยไม่เอาไปไม่ได้รอรอมันเปิดเทอม
เดฟ ที่หลังเวลาเดฟมาขอการ์ดแล้วก็เลยไม่ให้แล้ว
ครับ โอ้ยคุณเนี่ยคุยแต่เรื่องเมาส์นั่นครับ
เมาที่ไหนล่ะ
เอาไม่ใช่ครับ เราจะ วันนี้นะเดี๋ยวผมรอพวกแม่มดสลัมมิเดอร์นะผมจะจัดฉลองหลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน
ลืมที่ไหนล่ะ อืม
และคลิปนี้คือคลิป part ที่สามหรือ part สองครับจำไม่ได้นะ
คือที่ตังเดฟนะ
คิดทำไม
เดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วจริง
ดิกเลยคิดตังค์
แบ็คเมจิกเชื่อกว่าจะ
ๆผมก็กดถ่ายกดถ่ายกดถ่ายนะครับ โอ้ยเสียงผมมาตลกไปหน่อย
สามปีไป
เดี๋ยวผมรอแม่มดสลัมเมเดอร์มาก่อนเฮ้ยคุณพิมพ์ ไม่เอาครับ
เฮ้ยเฮ้ย พิมพ์
ระวังครับ มาเปล่าครับ
หันมาดิ
หันมาแต่ไม่มาใช่ไหมครับ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย กำ ไปแล้ว เร็วสิครับคุณโจ เร็วสิ คุณโจ บางที ผมขอเตือนคุณไว้เลยนะ ระวัง ลำโพงหรือ หูฟังของคุณแตกนะ เพราะคลิปนี้อาจจะมีแหกปากนิดนึงครับ ในระหว่างการหนีเฮ้ย ฝั่งนู้นมีหมาครับตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
โอ้ยโจให้โจไปตะลุยไป
ไม่ได้แล้ว โอ้ยคุณโจชินกับหมาสุดๆครับคุณไปแล้วหมาตัวใหญ่เมื่อกี้ผมเห็น
เอากล้องไหมผมดิครับ
เออคุณไปถ่ายครับ
น่าจะไปดู
คุณเนี่ยถ่ายมาหาผมฮะ
เออ